We are united, united, united.
จะแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละ market นะคะ ก็กลุ่มนี้ค่ะมันพัฒนาต่อยอดมาจากกลุ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มเดิม ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักธุรกิจ รุ่นเก่านิดนึง <laughs> ก็อาจจะรู้จักนะคะในส่วนของตัว Nutrimil นะคะแล้วก็กลุ่มของตัวพวก snack bar ทั้งหลาย ทำไมเราถึงต้องการมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวกลุ่ม food line ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าทุกวันนี้โอกาสที่เราด้วยไลฟ์สไตล์แบบในเมืองในปัจจุบันเนี่ยนะคะโอกาสที่เราจะใช้ชีวิตทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมีคุณค่าทางโภชนาการ หรือว่าการออกกำลังกายต่างๆเนี่ยซึ่งเราล้วนแล้วรู้แต่มันเป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าทำได้นะคะ แล้วก็ ทุกวันนี้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตบางทีก็สับสนไหมคะ เข้าไป search Google search อะไรสักอย่าง บางอย่างก็บางเว็บไซต์ก็บอกว่าโอ๊ยดีกินเถอะนู่นนี่นั่นบางเว็บก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ดีนะระวังนะมันจะมีโทษก็คือมันสร้างความสับสนให้กับเรามากว่าเอ๊ะตกลงเราจะกินดีหรือไม่ดีเนาะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยที่มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนมากเลยก็คือว่าทุกวันนี้ค่ะ เราเนี่ยทานผักแล้วก็ผลไม้ซึ่งเป็นแหล่งของสารอาหารเนี่ยที่มีคุณค่าเนี่ยลดลงนะคะคนไทยเนี่ยเฉลี่ยแล้วทานผักแล้วก็ผลไม้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300กรัมนะคะซึ่งตามข้อกำหนดเนี่ยควรจะทานอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะคะคือเหมือนจะเยอะแต่ว่ามันไม่เยอะเพราะมันรวมกันทั้งผักและผลไม้นะคะสมมติเราทานแตงโมชิ้นหนึ่งเสี้ยวหนึ่งอะค่ะก็ประมาณ200กรัมละก็คือ2ขีดละนะคะทานผักอย่างอื่นอีกคือวันหนึ่ง500กรัมหรือครึ่งกิโลเนี่ยดูเยอะแต่ว่าถ้าลอง แบบ plan ดูอะค่ะแล้วก็ทานจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาสำรวจมานะคะก็พบว่าในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นถึง 25% เลยนะคะก็คือประมาณสัก500แคลอรี่ต่อวัน500แคลอรี่ต่อวันก็เหมือนเราทานข้าวจานนึงอะค่ะประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็นอกไปจากนี้ตัวที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่แปรรูปซะส่วนใหญ่นะคะผ่านการขัดสีต่างๆซึ่งตรงนี้จะทำให้พวกสารอาหารวิตามินแร่ธาตุเนี่ยสูญเสียไปกับกระบวนการที่ผลิตอาหารมาค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนอกเหนือจากอาหารหลักระหว่างมื้อเราก็จะมีอาหารว่างใช่ไหมคะเคยเห็น มันจะมีของสสสที่เขาทำเป็นโมเดลอาหารนะคะ Honey Toast ที่มีขนมปังปิ้งแล้วก็มีไอศกรีมสกู๊ปหนึ่งแล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้ง กลืนน้ำลาย <laughs> ทราบไหมคะว่าจานนั้นกี่แคลอรี่ 2,000 แคลอรี่ คือน่ากลัวมากแต่ตอนกินคือแบบอร่อยมากแย่งกันกินเทน้ำผึ้งอีกน้ำผึ้งไม่พอน้องคะขอน้ำผึ้งอีกค่ะ 2,000 แคลอรี่คือเท่ากับพลังงานที่เราทั้งวันเลยเนาะค่ะ คุณพระเนาะคะทำอะไรลงไปเราก็สะสมแบบนี้ไว้ทุกวันทุกวันเนาะค่ะออกกำลังกายไหมก็ ร้อนเดี๋ยวก่อนละกันพรุ่งนี้เนาะอะไรอย่างนี้เลื่อนไปก่อนวันนี้งานเยอะนั่นนู่นนี่ไปกินนั่นก่อนละกันเดี๋ยวจะหมดโปรโมชั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะออกกำลังกายก็น้อยลงผลเป็นยังไงคะ ผลก็เกิด ความไม่สมดุลระหว่างอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะซึ่งมีจำนวนมากกับการออกกำลังกายที่น้อยเนาะค่ะก็แน่นอนส่งผลชัดเจนในเรื่องของรูปร่างที่เห็นภายนอกมีการสะสมไขมันส่วนเกินน้ำหนักเกินแล้วก็อันนี้คือแค่ภายนอกนะคะภายในถ้าเราไปตรวจสุขภาพเราก็จะพบว่าพวกระดับไขมันต่างๆในเลือดเราน้ำตาลความดันเบาหวานต่างๆก็จะเริ่มตามมาเนาะค่ะซึ่งทั้งหมดเนี้ย ก็คือล้วนแล้วแต่เป็นไปตามกรรมของการกินของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเรามักจะสำนึกผิดตอนที่เรากลับบ้านไปแล้วเนาะแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่นะคะ ตัวบริษัทยูซาน่านะคะก็เลยคิดทางออกของปัญหานี้ขึ้นมานะคะโดยที่คิดค้นผลิตภัณฑ์กลุ่ม My Smart Food ขึ้นมานะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ My Smart Food คืออะไรนะคะก็คือง่ายๆอะค่ะ1 2 3นะคะวิธี ใช้งานไม่ยากเลยตาม step ต่างๆเหล่านี้ step ที่ 1 ก็คือตัว Shake Base นะคะซึ่งเป็นตัวโปรตีนพื้นฐานที่เราให้พลังงานแล้วก็สารอาหารหลักนะคะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันในปริมาณที่สมดุลนะคะอย่างครบถ้วนตัวโปรตีน base เนี่ยก็จะมี 3 ชนิดให้เลือกนะคะแล้วแต่แต่ละท่านจะชอบแบบไหนไม่ว่าจะเป็นตัว soy protein โปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ โปรตีนจาก plant ก็คือจาก potato กับ pea นะคะหรือว่าจะเป็นเวย์โปรตีนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมี step 1 ก็คือเป็นตัว shake base นะคะ step ที่ 2 ก็คือตัว flavor optimizer ก็คือจะให้รสชาติต่างๆ เพราะแต่ละคนก็จะชอบทานรสที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรสผลไม้ที่มีมาให้เลือกก็จะเป็นรสกล้วยสตรอเบอรี่นะคะชาเขียวอะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะมีมาให้ได้ลองชิมลอง test กันนะคะ แล้วก็อีก step สุดท้าย step ที่ 3 ก็คือตัวที่เป็นตัว booster นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเลือกซื้อตัวที่เป็น Fibergy Plus หรือว่าตัวที่เป็น Whey Protein Plus อะค่ะเสริมขึ้นไปเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับตัว Smart Food ในมื้อนั้นๆของท่านนะคะแล้วอะไรนะคะที่ทำให้ตัว Smart Food เนี่ยมันมีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรตีน shake ในท้องตลาดทั่วๆไปนะคะก็เราก็จะมีคอนเซปต์ Smart ตามนี้เลยนะคะเริ่มจากตัวแรกตัว S แรกนะคะก็คือ Simple and Clear Ingredient เนาะค่ะก็คือส่วนประกอบต่างๆเนี่ยค่ะก็จะอ่านง่ายชัดเจนเราเคยเห็นส่วนประกอบบางอย่างไหมคะประมาณ 20 บรรทัดซึ่งอ่านอะไรก็ไม่รู้จักมันคืออะไร เป็นชื่อทางเคมีอะไรต่างๆนะคะซึ่งไม่ได้ก่อประโยชน์ให้กับผู้บริโภคแต่อย่างใด อันนี้จะเป็นแนวคิดว่าอย่างตัวอย่างของขนมปังเนี่ยค่ะก็ง่ายๆตรงไปตรงมาส่วนประกอบของขนมปังก็จะมีแป้งสาลีน้ำยีสต์เกลือแล้วก็บางเจ้าก็อาจจะใส่น้ำตาลนะคะเราก็อ่านเข้าใจเคลียร์ทุกคนรู้จักส่วนประกอบนี้นะคะของตัว Smart Food ก็เช่นกันมีส่วนประกอบเนี่ยคือ13ตัวหลักนะคะก็อยู่ที่ฉลากด้านล่างนะคะ ตัวถัดมาก็คือตัว M นะคะคือ Macronutrient Balance นะคะ Macronutrient คืออะไร Macronutrient คือสารอาหารหลักนะคะสารอาหารที่ให้พลังงานก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะส่วน อีกคำหนึ่งที่จะมาคู่กันก็คือตัว Micronutrient นะคะหรือว่าสารอาหารรองก็จะเป็นพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ทุกวันนี้เราก็ ขาดฝั่งนี้ขาดฝั่งด้าน micronutrient นะคะส่วนด้าน macronutrient เราก็คือได้มากจนเกินพอจนทำให้เป็นปัญหาที่มาของในเรื่องของน้ำหนักเกินนะคะหรือว่าตามมาด้วยโรคอ้วนในที่สุดนะคะ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ยูซาน่าเนี่ยก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทั้งสองฝั่งนะคะอย่าง balance กันในส่วนของ micronutrient เนี่ยเราก็สามารถหารับประทานได้จากตัวผลิตภัณฑ์ Essential นะคะแล้วก็กลุ่ม Optimizer ทั้งหมดอันนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของสารอาหารรองนะคะส่วนตัว Macronutrient นั้นก็คือจะใช้ตัว Smart Foods นะคะมาเป็นตัวที่ตอบโจทย์ดูแลสุขภาพด้านนี้ จากข้อมูลบนฉลากนะคะก็จะเห็นว่าอย่างตัว1 serving ก็คือ2สกู๊ปนะคะทั่วไปที่สำหรับทานเพื่อที่จะลดน้ำหนักแต่ว่าถ้าใครน้ำหนักตัวเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วทานเพื่อที่จะควบคุมน้ำหนักก็คือทาน3สกู๊ปแต่ตัวอย่างที่ยกมานี่คือจะเป็นสำหรับคนที่จะลดน้ำหนักนะคะใน2สกู๊ปเนี่ยก็จะให้คาร์โบไฮเดรต12 กรัมนะคะซึ่งมีเป็นไฟเบอร์ค่ะอยู่ถึง8 กรัมเลยทีเดียวนะคะส่วนน้ำตาลนี่0 กรัมนะคะ ตัวไฟเบอร์ที่ใส่ลงไปนะคะก็จะมีส่วนช่วยในระบบของการย่อยอาหารนะคะทำให้ทำงานร่วมกับแบคทีเรียที่ดีๆในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยทำให้ ช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูกหรือว่าถ่ายยากได้แล้วก็ยังช่วยให้อิ่มด้วยนะคะตัวไฟเบอร์มันจะประกอบด้วย2กลุ่มคือกลุ่มที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำนะคะกลุ่มที่ไม่ละลายน้ำก็จะไปช่วยตรงของลำไส้ส่วนกลุ่มที่ละลายน้ำได้เนี่ยมันก็จะพองตัวนะคะเวลาอยู่ในกระเพาะเนี่ยมันก็จะไปพองทำให้เรารู้สึกอิ่มแบบใส่อะไรลงไปไม่ได้แล้วเพราะว่ากระเพาะเราเต็มแล้วนะคะแต่ว่าไฟเบอร์เนี่ยจะไม่ให้พลังงานเลยนะคะดังนั้นเราก็จะอิ่มแบบ healthy คือไม่ได้พลังงานจากตรงนี้เข้าไป ตัวน้ำตาลนะคะก็คือไม่มีน้ำตาลที่เติมลงไปไม่มี added sugar ไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แต่ว่าอาจจะมีน้ำตาลที่อยู่ในส่วนประกอบอื่นๆ 13 ตัวนั้นบางอย่างอาจจะมี sugar ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวค่า glycemic index นะคะหลายคนอาจจะรู้จักหรือว่าคนที่มีคนใกล้ชิดนะคะเป็นโรคเบาหวานก็จะต้องดูเรื่องของค่า glycemic index ก็คือค่าดัชนีน้ำตาลนะคะ ค่าดัชนีน้ำตาลก็คือว่าเขาจะวัดว่าร่างกายเราเนี่ยเวลาได้รับน้ำตาลเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะร่างกายเราสามารถที่จะจัดการกับน้ำตาลในเลือดอะค่ะเอาลงมาอยู่ที่ระดับ ล่างเนี่ยได้ภายในเวลาที่กำหนดหรือเปล่านะคะตัวอย่างนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า อันนี้เป็นระดับเส้นสีเหลืองจะเป็นระดับน้ำตาลในเลือดเรานะคะตอนเราตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำตาลในเลือดก็ จะยังน้อยอยู่พอเราเริ่มทานอาหารเข้าไปนะคะน้ำตาลในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นพอมันย่อยเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มลงมาพออยู่มาล่าง พอน้ำตาลตกมาด้านล่างอีกเราก็จะรู้สึกหิวนะคะเหมือนที่บางคนบอกโอ้ยหน้ามืดรู้สึกน้ำตาลต่ำหิวก็คือจะเป็นภาวะตรงนี้แล้วก็ทานอาหารขึ้นไปมันก็จะเป็น curve อย่างเงี้ยค่ะไปตลอดทั้งวันนะคะก็ตัวค่า glycemic index มีผลยังไงก็คือถ้าค่า glycemic index สูงเนี่ยก็คือแปลว่าเราทานอาหารขึ้นไปปุ๊บเนี่ยค่าน้ำตาลจะ shoot ขึ้นไปแบบอย่างเร็วมากอะค่ะก็จะมีผลกับเรื่องของอินซูลินกับฮอร์โมนต่างๆนะคะดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานหรือว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะต้องเลือกทานอาหารที่มี glycemic index ปานกลางหรือว่าต่ำนะคะก็คือหมายความว่าเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะค่อยๆน้ำตาลในร่างกายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไม่ได้พุ่งปูดขึ้นไปทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ตัว Shake Base เนี่ยค่ะนับได้ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีค่าคือเราไม่สามารถที่จะทดสอบ glycemic index ใน Shake Base ได้นะคะเพราะว่าการทดสอบเนี่ยจะต้องทานคาร์โบไฮเดรต50 กรัมภายในเวลา 10 นาทีนะคะซึ่งตัว Shake Base ของเราเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตถึงเพียง 12 กรัมต่อ 1 serving นะคะถ้าจะทาน 50 กรัมคาร์โบไฮเดรตก็คือแปลว่าจะต้องทาน Shake Base เนี่ย3 ลิตรครึ่ง ภายในเวลา 10 นาที <laughs> ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ <laughs> ทานได้นะคะดังนั้นถึงแม้เราจะไม่ทำการทดสอบค่า glycemic index จริงๆเนี่ยแต่เราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าด้วยความที่ sugar มันเป็นศูนย์เนี่ยค่ะมันจะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยไม่พุ่งขึ้นไปอย่างเร็วไม่ shoot ขึ้นไปนะคะตัวโปรตีนของ ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น soy เป็นเวย์หรือเป็น plant เนี่ยก็จะมีโปรตีนจำนวน18 กรัมนะคะ ซึ่งตัวโปรตีนนี้ก็อย่างที่ทราบนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เวลาเราอายุมากขึ้นนะคะทุกๆปีเนี่ยน้ำหนักของกล้ามเนื้อเนี่ยจะหายไป 2 ขีดนะคะปีหนึ่งเนี่ยจะหายไป 10 ปีเนี่ยจะหายไปประมาณ 5 ปอนด์นะคะจะสังเกตว่าคนที่มีอายุผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ยจะเห็นว่ากล้ามเนื้อเขาจะฟีบติดหนังเลยนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันฝ่อลงไปมันไม่ได้ถูกใช้งานนะคะซึ่งก็จะกลับกันกับ fat นะคะ fat เนี่ยจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอดนะคะ10 ปี fat เราจะขึ้นประมาณ 8% <laughs> แล้วก็นอกจากนี้ตัวโปรตีนก็มีส่วนช่วยในเรื่องของความอิ่มด้วยนะคะตัวที่3นะคะตัวถัดมาก็คือตัว A ก็คือ Advanced Fat นะคะก็คือไขมันที่อยู่ใน Smart Shake เนี่ยไม่ได้เป็นศูนย์เราไม่ได้แบบเป็น no fat หรือว่า low fat นะคะบางคนอาจจะตกใจแบบอุ๊ย คอนเซปต์ของอาหาร healthy คุณจะต้อง low fat หรือว่าไม่มีไขมันใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไขมันเนี่ยมันก็มีทั้งส่วนที่มี ไขมันที่ดีและก็ไขมันที่ไม่ดีนะคะอย่างในภาพเนี่ยจะเห็นว่าอย่างพวกน้ำมันมะกอกหรือว่าถั่วอัลมอนด์ต่างๆพวกเนี้ยกลุ่มเหล่านี้ก็จะได้รับการหนึ่งอย่างบ้านเราก็จะ olive oil อะไรเงี้ยนะคะเราก็ทราบว่าเป็นไขมันแต่เราก็รู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายหรือว่าอย่างน้ำมันปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องแยกให้ออกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะต้องกำจัดไขมันออกจากทุกมื้ออาหารของเรานะคะก็ต้องได้รับไขมันอยู่แต่ว่าในชนิดแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการ ตัวไขมัน ต่อ1 serving เนาะค่ะก็1แก้วเนี่ยก็จะอยู่ที่6กรัมเนาะค่ะแล้วก็ไม่มี trans fat เนาะค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นไขมันที่แบบไม่ดีเลยที่จะก่อให้เกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้แล้วก็มี saturated fat 5 กรัม saturated fat ก็คือไขมันอิ่มตัวนะคะซึ่งอันนี้หลายคนก็จะตกใจเพราะว่าเหมือนบ้านเราจะค่อนข้างมีกระแสที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับไขมันอิ่มตัวว่าจะทำให้ไขมันในเลือดสูงนะทำให้เป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้นะคะแต่ว่าไขมันที่อิ่มตัวที่เราใช้เนี่ยที่เลือกใช้เนี่ยค่ะดร. Murray Vance เนี่ยก็คือเลือกมาจากตัว coconut oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวนั่นเองนะคะซึ่งส่วนประกอบหลักจุดเด่นของน้ำมันมะพร้าวของเขาคือมีตัว medium chain triglyceride อะค่ะ MCT oil มันจะเป็นไตรกลีเซอไรด์สายสั้นปานกลางที่สามารถที่จะเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้ได้ดีนะคะแล้วก็มีส่วนช่วยในเมตาบอลิซึมของ การสลายเผาผลาญไขมันด้วยนะคะนี่จะเป็นประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวนะคะที่ดีต่อสุขภาพก็คือจะช่วยลดการสะสมไขมันในร่างกายได้ เร่งระบบเมตาบอลิซึมเพิ่มการเผาผลาญได้ทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องหลังจากทานไปแล้วนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มไขมันตัวที่ดีก็คือตัว HDL ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ดังนั้นจึงมีส่วนช่วยในการที่จะป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้นะคะแล้วก็รักษาสมดุลของระดับไขมันในร่างกายค่ะตัวที่4ถัดมานะคะก็คือตัว R นะคะ R ก็คือ Research Validated นะคะ ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่านะคะเราก็จะ เหมือนกับทุกๆผลิตภัณฑ์เราก็จะมีงานวิจัยอะค่ะที่ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันที่ มีชื่อเสียงในต่างประเทศนะคะอย่างตัวไฟเบอร์ที่ใช้นะคะเราก็จะมีงานวิจัยมากมายที่มา support ว่าตัวไฟเบอร์ที่ใช้เนี่ยมันดีแล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพยังไงนะคะหรือว่าแม้กระทั่งส่วนที่เป็น รวมแล้วเนี่ยก็มีงานวิจัยออกมาเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็คงจะค่อยๆเผยแพร่ออกมาให้ทราบที่ทำในคนนะคะว่าทำแล้วเนี่ย ก่อนกินกับหลังกินเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวจะเผยแพร่กันต่อไป หรือว่าอย่างตัวน้ำตาลเองอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะมี ข้อแนะนำของ AHA นะคะ American Heart Association ก็คือเป็นองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสมาพันธ์โรคหัวใจที่สหรัฐอเมริกา เขาก็แนะนำว่าการที่จะดูแลสุขภาพของหัวใจเนี่ยเราควรจะได้รับน้ำตาลนะคะในผู้หญิงเนี่ยไม่เกิน 25 กรัม และผู้ชายไม่เกิน 40 กรัมต่อวันนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าตัว My Smart Food ก็ตอบโจทย์ตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าเราน้ำตาล 0 กรัมนะคะ ตัวไขมันที่ใช้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ เราจะเลือกตัวไขมันที่อิ่มตัวที่ดีต่อสุขภาพนั่นก็คือตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ต้องเน้นด้วยว่าไม่ใช่ว่าบอกว่าดีแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวไปลงไปข้างล่างไปมีบูธอยู่มีขายน้ำมันมะพร้าวซื้อมาซดกิน อันนั้นก็คือจะมากเกินไปทุกอย่างจะต้องสมดุลนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่โชว์ตัวเลขให้ดูในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันเนี่ยอันนั้นคือจะเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมที่ร่างกายเราควรจะต้องได้รับในแต่ละมื้ออาหารนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 50-60% แล้วก็ไขมันอยู่ที่ 20-30 และที่เหลือก็จะเป็นโปรตีนนะคะถึงแม้ว่าเราจะลดน้ำหนักหรืออะไรก็ตามเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น keep สัดส่วนนี้เอาไว้ เพียงแต่ว่าพลังงานทั้งหมดอะค่ะมันก็จะลดลงนะคะ1 serving 1 shake เนี่ยค่ะให้พลังงาน 150 แคลอรี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัว T ค่ะ ก็คือ totally personalized นะคะ อันนี้แต่ละคนก็สามารถที่จะเลือกสรรตามความชอบได้ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เริ่มจาก step ที่ 1 ในเรื่องของ shake base นะคะ ก็จะมีโปรตีน 3 ชนิดให้เลือกนะคะ แต่จริงๆ รสชาติมันก็คล้ายๆกัน <laughs> แต่ว่าตัว texture ลักษณะเนื้อสัมผัสอะค่ะอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบก็จะมีเป็นตัว soy ตัวโปรตีนนะคะ ตัว whey protein แล้วก็ตัว plant นะคะ step ที่ 2 ก็คือจะเป็นตัว flavor optimizer ก็คือจะเป็นรสชาติต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เลือกจะเป็นรส dark chocolate milk chocolate banana peach mango cappuccino strawberry หรือว่ามัทฉะ green tea นะคะ ก็เลือกผสมได้ หรือบางคนชอบแบบ mix ก็อาจจะเป็นรสกล้วยช็อกโกแลตรวมกันเลยก็ได้นะคะ เราก็แต่ละมื้อเราก็จะไม่ซ้ำซากละเพราะว่าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะ และ step สุดท้ายก็คือเป็นตัว performance booster นะคะสำหรับคนที่อยากจะดูแลเพิ่มเติมไปอีก ก็จะมีให้เลือก 2 ตัว ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น whey protein นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้แบบ weight training นะคะ ออกกำลังกายที่นี่หมายถึง weight training มันก็ไม่ได้ถูกเอาไปใช้สร้างกล้ามเนื้ออะไร ก็เหมือนเรากินโปรตีน เหมือนเรากินสเต็กเจฟเฟอร์ข้างล่างไม่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Fibergy Plus นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่า ทานตัว base เฉยๆยังอิ่มไม่พอ <laughs> ก็ตัก Fibergy Plus เพิ่มขึ้นไปก็จะช่วยให้อิ่มท้องมากขึ้นนะคะแล้วก็สัดส่วนของการละลายน้ำอะค่ะก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ว่าเราอะชอบความหนืดมากน้อยแค่ไหนนะคะก็อยู่ที่ประมาณแก้วใหญ่นิดนึงอาจจะประมาณ 350-400 ml นะคะคือน้ำเนี่ยไม่ได้ fix ว่าต้องเป็นเท่าไหร่แต่ว่าตัวสกู๊ปก็คือถ้าตัว shake base ก็คือ2สกู๊ปสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักก็3สกู๊ปแล้วก็ตัว ไฟเบอร์ก็1ช้อนกินข้าวนะคะตัวเวย์ก็2ช้อนกินข้าวนะคะ ตัว Flavor Stick นะคะ นอกเหนือจากที่มันให้รสชาติแล้วเนี่ยค่ะจุดขายของมันก็คือว่าให้แคลอรี่น้อยมากนะคะไม่ถึง10แคลอรี่บางรสก็จะไม่ให้แคลอรี่เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บได้ในอุณหภูมิห้องไม่จำเป็นต้องไปแช่ตู้เย็นนะคะแล้วก็ตัวสารให้ความหวานที่ใช้เนี่ยเราก็จะเลือกใช้เป็น หญ้าหวานนะคะซึ่งเดี๋ยวการ training ในครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะมีการให้ความรู้เรื่องของว่า หญ้าหวานมันมีดีกว่า sweetener ตัวอื่นๆยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพกพาได้ง่ายนะคะแพ็กเกจที่ขายก็จะอยู่ในรูปเป็นกล่องแบบนี้มี7ซองนะคะแล้วก็จะมาเป็น stick แบบนี้นะคะในส่วนของ Optimizer นะคะตัวที่เป็นโปรตีน plus เนี่ยก็จะเป็น 100% Whey Protein เลยนะคะเป็น Whey Concentrate เลยนะคะแล้วก็ให้โปรตีนเนี่ย10 กรัมต่อ serving พลังงานเพียงแค่50 แคลอรี่นะคะ อันนี้อาจจะมี หลายท่านที่อาจจะทานพวกเวย์ที่ตามฟิตเนสขายกันแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เวย์ของเราแค่10 กรัมเองเวย์ที่ขายในฟิตเนสตั้ง20 กรัมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออันเนี้ย serving ของเราคือช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวนะคะแต่เวย์ที่ในฟิตเนสเขาจะขายเป็นกระป๋องใหญ่ๆใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นสกู๊ปเหมือนสกู๊ปที่ตักนมอะค่ะก็คืออันนั้น30 กรัมคือจำนวนที่ใช้อะมันแตกต่างกันดังนั้นเวลาถ้าเราดูแค่ฉลากเฉยๆเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเหมือนของเราน้อยนะคะแต่จริงๆถ้าเทียบต่อกรัมเนี่ยก็จะไม่น้อยเลยเพราะว่าอันนี้เป็น Whey Concentrate 100% ไม่มีส่วนประกอบอื่นนะคะ ในส่วนของ Fibergy ก็คือไฟเบอร์ Fibergy สูตรเก่านะคะเราก็จะเป็น Fibergy Plus นะคะอันนี้ก็จะเป็น 100% ไฟเบอร์นะคะให้ไฟเบอร์ 12 กรัมต่อ 1 ช้อนกินข้าวนะคะพลังงานน้อยมากแค่ 15 แคลอรี่เรียกว่าแทบไม่ให้พลังงานเลยนะคะก็จะช่วยให้เราอิ่มท้องเพิ่มมากขึ้น และอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ My Smart Food นะคะ 10 ข้อเด่นก็คืออันที่ 1 ก็คือ gluten free นะคะก็คือในบางคนเนี่ยเขาจะแพ้ตัวกลูเตนอันนี้ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดไม่มีกลูเตนนะคะแล้วก็เป็น non GMO นะคะถึงแม้จะมีส่วนประกอบจากถั่วเหลืองนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็น GMO แล้วก็มีโปรตีนที่มีคุณภาพนะคะให้คาร์โบไฮเดรต 4-9 กรัมนะคะ available carbohydrate ก็คือคาร์โบไฮเดรตที่เราเอาไปใช้ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลเนี่ยน้อยที่สุดนะคะก็คือพยายามจะไม่ตัดไม่ใช่พยายามก็คือไม่มี added sugar เลยนะคะไม่มีน้ำตาลที่เติมเข้าไปแต่ตัวน้ำตาลที่มีอยู่จะเป็นน้ำตาลจากส่วนประกอบตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะ ตัวไขมันนะคะก็จะเป็นตัว MCT oil เป็นไขมันอิ่มตัวแต่เป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพเรานะคะไม่มี trans fat อันนี้เป็นศูนย์นะคะแล้วก็เป็นแหล่งที่ดีของไฟเบอร์เลยทีเดียวนะคะให้ไฟเบอร์ถึง12 กรัมเลย แล้วก็ตัวแคลอรี่อะค่ะก็จะน้อยนะคะเพียงแค่150แคลอรี่ต่อ1แก้วนะคะปกติเราทานข้าวทั่วๆไปเนี่ยมื้อหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 400-500 แคลอรี่นะคะแต่ถ้าเราทาน ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก็อาจจะ 700-800 แคลอรี่ต่อมื้อนะคะแล้วก็ มี สัดส่วนที่สมดุลของพลังงานที่เราได้รับอะค่ะจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันแล้วก็ยังให้ไฟเบอร์ด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับการแนะนำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ My Smart Food นะคะในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของส่วนประกอบต่างๆว่ามันมีดีมีประโยชน์ยังไงนะคะให้เป็นการ ให้ทุกท่านเนี่ยได้คอยแบบจะได้ลุ้นตื่นเต้นว่าเอ้ยจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
We are united. United.